มันคือวิธีการเปลี่ยนที่แบบรวดเร็วมาก อีก4ชิ้นนะ อีก2ชิ้น ถ้าเกิดใครสนใจเติมเงินเกมออนไลน์นะครับ ก็สามารถติดต่อไปที่เจน้ำการค้าได้เลยนะครับ ร้านเนี่ยจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายมาเป็นเวลา 5 ปีแล้วนะครับ ก็เติมไวปลอดภัยบริการทันใจด้วยนะครับ ใครที่อยากจะเปลี่ยนคลาสนะครับ แล้วก็ไม่รู้ว่าจะเปลี่ยนคลาสยังไงเนี่ย วันนี้นะครับผมจะพาทุกคนนะครับไปเปลี่ยนคลาส2กันนะ ขั้นตอนในการเปลี่ยนคลาสเนี่ยมันได้เปลี่ยนไปจากเดิมแล้วนะครับ ซึ่งแต่ก่อนเนี่ยมันไม่ได้ต้องมาเปลี่ยนแบบนี้ คือมันต้องไปตีมอนนอกเมืองอะไรอย่างงี้ถูกไหมแต่ว่าณวันนี้นะครับคือไม่ต้องทำแบบนั้นแล้วนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะพาทุกคนไปเปลี่ยนนะใครที่กลับมาเล่นเซิร์ฟจริงแล้วไม่รู้ว่าจะต้องเปลี่ยนคลาสยังไงเนี่ยติดตามชมในคลิปนี้ได้เลยนะครับทุกคนโอเคครับเงื่อนไขในการเปลี่ยนคลาสนะครับทุกคนเราเนี่ยจะต้องมีเลเวล150 ขึ้นไปนะครับเพื่อที่จะทำการเปลี่ยนคลาส2นะแล้วก็จะต้องมีเงินนะครับจำนวน 750,000 ขึ้นไปหรือประมาณ 1M ก็ได้นะครับและเมื่อเรามีทั้ง2เงื่อนไขนี้ครบแล้วนะครับทุกคนให้เรามาหา tailor นะฮะให้เราคุยกับเขาเลยนะ เรียกข้อ1นะครับข้อ1ข้อ1แล้วก็ข้อ1นะครับมันจะถูก warp มาข้างในนี้นะครับซึ่งการที่เราจะเปลี่ยนคลาสได้เนี่ยเราเนี่ยจะต้องกำจัด monster พวกนี้นะครับเพื่อทำการเก็บตัวเพชรแล้วก็ตัวฟองเพื่อจะเปลี่ยนคลาสนั่นเองครับทุกคนเพราะฉะนั้นผมก็จะต้องตี monster ไปเรื่อยๆนะครับ ถามว่าเก็บจำนวนเท่าไหร่นะครับก็คือ50ชิ้นนะอย่างละ50ชิ้นนะ เพื่อที่จะทำการเปลี่ยนคลาสได้นะครับเราสามารถย้ายแนวได้นะถ้าสมมุติว่าในนี้มีคนนะครับ เราก็ย้ายไปแนวอื่นได้เพื่อที่จะทำการฟาร์มหานะมันเป็นวิธีที่ง่ายกว่าแต่ก่อนนี้เยอะเลยนะครับคือแต่ก่อนเนี้ยเราจะต้องไปตีมอนทั้งหมดใช่ไหม9ตัวหรือ8ตัวนะนั่นแหละแล้วก็ ไปตี ตัว monster ที่แบบว่าเอาไว้เปลี่ยนคลาสอีกทีหนึ่งแต่ทีนี้นะครับ เรามาตีตรงนี้เพื่อจะหาของเปลี่ยนนะครับมันก็จะง่ายขึ้นแบบมหาศาลเลย เราไม่จำเป็นที่จะต้องไปนั่งไล่ตีคือพระก็สามารถเปลี่ยนได้ด้วยตัวเองนะครับไม่จำเป็นที่จะต้องพึ่งพาคนอื่นก็ได้ แค่พระมี skill โจมตีเท่านั้นแล้วก็มานั่งฟาร์มของในนี้มันก็ไม่ได้ drop ยากนะก็ค่อยๆตีไปนะครับอย่างของผมเนี่ยใช้ skill ระเบิดนะผมไม่มีอาวุธไงผมก็เลยต้องใช้ skill ที่เป็นระเบิดอะถ้าผมใช้ skill นี้ล่ะแรงไหมเบานะครับเพราะฉะนั้น ใช้ระเบิดแรงกว่าอันนี้จะเป็นวิธีการเปลี่ยนคลาสนะครับสำหรับใครที่เข้ามาดูแล้ว ไม่รู้ว่าผมทำอะไรนะครับก็คือการเปลี่ยนคลาส2นั่นเองแต่ว่าชื่อคลิปกับปกคลิปเนี่ยผมได้ทำการบอกไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับใครที่กลับมาเล่นใหม่แล้วก็ไม่รู้ว่าจะเปลี่ยนคลาสยังไงก็น่าจะได้คำตอบแล้วนะทุกคนทีนี้นะครับถ้าถามว่าอาชีพไหนเหมาะกับการเล่นตัวแรกนะครับผมแนะนำว่า Demo Artisan น่าจะเป็นทางเลือกที่ดีนะครับ เพราะว่ามันประหยัด แล้วก็เก็บเลเวลได้ไวมากและเพชรผมจะครบ50ชิ้นแล้วนะ ตอนนี้ขาดฟองนะครับขาดฟอง20ชิ้น ตอนนี้เพชรครบไปแล้วเป็นที่เรียบร้อยนะครับขาดฟองอย่างเดียวละ ผมตีไปเรื่อยๆก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยเดินเก็บทีเดียวแล้วกัน ผู้เล่นเก่ากลับมาเล่นกันเยอะนะสำหรับใครที่คิดว่าจะไม่มีคนอะตอนนี้คือแบบ ล้นหลามมาก ช่วง map แรกๆอาจจะไม่ค่อยมีคนหรอกครับเขาจะไปอยู่กันพวก candy ช็อกโกแลต แล้วก็ map ใหม่นะครับคือคนเยอะจริงๆ candy ผมไม่มีที่จะเวลเลยตัวหลักผมอะไปดูใน stream ได้นะผมต้องไปตีมอนแค่3ตัวเท่านั้นอะ คนเยอะมากครับตอนนี้ขาดฟองอีกประมาณ17ชิ้นนะ อีกไม่ใช่17สิอีกประมาณ7ชิ้นเมื่อกี้อันนี้เหลือ4ชิ้นนะครับก็ครบแล้ว เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนให้ทุกท่านได้ดูนะครับ มันคือวิธีการเปลี่ยนที่แบบรวดเร็วมาก อีก4ชิ้น อีก2ชิ้น โอเคครบแล้วนะครับพอเราเก็บของครบ50ชิ้นแล้วนะ2อย่างนี้ต้องอย่างละ50ชิ้นนะครับเรามาคุยกับ NPC ตัวนี้ นี่ครับแล้วก็คุยไป ถ้าเอาไอเทมมาให้แล้วนะครับก็มันจะ warp กลับมาข้างนอกพอเรา warp กลับมาข้างนอกแล้วเนี่ยนะให้เราไปคุยกับ tailor เหมือนเดิมครับสวัสดีนะครับแล้วก็เลือกข้อ1หรือข้อ2ก็ได้แล้วแต่ว่าท่านอยากจะเล่นอาชีพอะไรนะครับส่วนตัวแล้วเนี่ย ผมเนี่ยอยากจะลองเล่น demo นะครับเพราะว่า artisan เนี่ยผมมีแล้วล่ะผมขอเล่น demo แล้วกันนะครับกดใช่ไปทีนี้นะครับผมก็ทำการเปลี่ยนคลาสเป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็มานั่งอัพ skill ใหม่แล้วก็ status ใหม่ทั้งหมดนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับวิธีการเปลี่ยนคลาสนะครับ ส่วนใครที่อยากจะหาอาวุธเนี่ยผมก็ได้ทำคลิปแปะไว้ให้แล้วเรียบร้อยนะครับก็เหมือนเดิมครับก็มาที่ตรง เขาเรียกว่าอะไรนะ Silk Road Map นะครับแล้วก็ Daily Quest นะก็ทำเหมือนเดิมครับนี่ไล่ไป ไล่ทำไปเรื่อยๆเก็บเหรียญไปให้ครบนะครับ300ชิ้นแล้วก็ไปแลกตัวนี้มานะครับแล้วก็เอาไปแลกอีกทีหนึ่งนะครับซึ่งในคลิปที่แล้วเนี่ย ผมได้ทำไว้ให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะลองไปย้อนดูกันได้นะครับถ้าเกิดใครขี้เกียจย้อนนะเดี๋ยวผมขึ้นไว้ตัว i แล้วกันนะครับก็ลองไปคลิกแถวๆนั้นดูแล้วกันนะในตัว i เนี่ยผมจะรวมมาให้แล้วเรียบร้อยหมดทุกอย่างนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับวิธีการเปลี่ยนคลาสนะใครที่ ไม่รู้ว่าเปลี่ยนยังไงนะครับระบบใหม่เนี่ยก็ตามนี้เลยนะทุกคนโอเคก่อนจากกันในวันนี้นะครับขอ ฝากทุกคนนะครับช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมหน่อยนะครับเพื่อ YouTube เนี่ยมันจะได้ส่งต่อไปให้คนอื่นได้ดูนะครับเขาจะได้มาเล่นเซิร์ฟหลักกันเยอะๆนะทุกคนโอเคสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนขอบคุณทุกคนมากๆนะครับขอให้โชคดีครับ